ถ้าเราจะเปลี่ยนรูปแบบกิจการนะคะ ไป ทำธุรกิจอื่นภายใต้บริษัทนี้นะคะเราจะทำยังไง เราไม่เสียค่าจดจัดตั้งเพิ่มนะ แต่ว่าเราก็ไปเพิ่มวัตถุประสงค์ค่ะว่าเราจะ ขายสินค้าอะไรเพิ่ม หรือว่ามีบริการอะไรเพิ่มนะคะ อันนี้เราก็ ประหยัดกว่านะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมกว่านะคะเราก็ใช้ชื่อเดิมแต่ว่าก็แค่เปลี่ยนรูปแบบการให้บริการการขายสินค้าเปลี่ยนสินค้าที่เราขายนะคะถ้ามันเป็นไปได้ในทางนี้เนาะแล้วก็ถ้าขาดทุนจริงๆมาแล้ว3ปีนะคะ จริงๆมันจะมีผลเรื่องของการตรวจสอบด้วยเนาะว่ากิจการเนี่ยขาดการดำเนินงานต่อเนื่องหรือเปล่านะคะทำไมกิจการขาดทุนมา3ปีแล้วกิจการยังอยู่ได้นะคะ เราต้องไปดูว่าผลขาดทุนของกิจการนะคะกับทุนจดทะเบียนนะคะมันแมทกันไหมเนาะถ้าสมมติว่าผลขาดทุนของกิจการเนี่ยมันน้อยกว่าทุนที่ชำระแล้วนะคะน้อยกว่าทุนเราเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงได้นะคะว่าแบบแล้วบริษัทอยู่ได้ยังไงนะคะหรือกรรมการให้บริษัทยืมเยอะเกินไปนะคะก็อาจจะมีความเสี่ยงมาถึงกรรมการว่ารายการที่กรรมการให้บริษัทยืมเงินเนาะแล้วเจ้าหนี้เนี่ยมีมากกว่าทุนนะคะก็มีความเสี่ยงอีกเหมือนกันนะคะเราอาจจะต้องไปดูเรื่องของการเพิ่มทุนไหมถ้าเราจะมีการลงทุนเพิ่มนะคะ เพิ่มทุนหมายถึงการจดทะเบียนเพิ่มทุนในหน้าหนังสือรับรองของเราอะค่ะว่าจากแรกหนังสือรับรองเราเขียนว่าทุนจดทะเบียน1 ล้านบาทนะคะ เราอาจจะจริงๆแล้วเรายืมกรรมการมา 1,500,000 บาทสมมติ เจ้าหนี้เนี่ยก็จะเยอะกว่าทุนแล้วเนาะตัว500,000เนี่ยเราจะมีรายได้แล้วเราจะเอาจากบริษัทคืนไหมหรือเรามองว่าตอนนี้ยังไม่เอาคืนแล้วกันก็คือ500,000นั้นแหละ คิดซะว่าเราควักเงิน500,000นั้นค่ะไปจ่ายให้ไปลงทุนเพิ่มเนาะ500,000นั้นไปลงทุนเพิ่มแล้วก็ไปจดทะเบียนเพิ่มทุนนะคะ จดทะเบียนเพิ่มทุนแล้วก็ไปเพิ่มรายละเอียดทุนที่ชำระแล้วในบจ.5เราเพราะว่าก่อนหน้านั้นเรามีการชำระทุนเป็นค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปแล้วนะคะก็ต้องดูเพราะมันสัมพันธ์กับงบการเงินนะคะ ถ้าแก้ปัญหาในทางธุรกิจหรือว่า ในเรื่องของการบริหารจัดการเนาะก็ดูแหละค่ะว่าธุรกิจเราเป็นไปได้ยังไงต้องทำการตลาดตรงไหนหรือต้องหาสินค้าใหม่หรือว่ามีบริการที่แปลกใหม่นะคะหรือถ้ามัน ไปไม่ได้นะคะเราก็จะต้องมองเรื่องของการจด ทะเบียนเลิกกิจการนะคะหรือถ้าเราไม่อยากเลิกกิจการค่ะเราอยากไปทำธุรกิจใหม่ไปเลยนะคะก็ไปเพิ่มวัตถุประสงค์ให้ตรงกับ กิจการที่เราจะทำใหม่นะคะ